Field recovery teams are ready to salvage vehicles.
ดูก่อนเจออะไร
โหแล้วอยู่ริมด้วยเย็ดเค
อยู่กับผมป่ะน่ะ
อยู่ริมไกลอ่ะ
อ๋อ หาใช่อเมริกาอเมริกาไอ้เหี้ย
อเมริกาอยู่อเมริกานี่หว่า อเมริกาอยู่
ยัดแม่เอ้ย
ใครโซเวียตอ่ะ
ไม่มีไม่มี
โอ้
เชียร์แล้วคุยไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่อง
ที่นี่มีแต่อเมริกา
<laughs> เรียบร้อย
เดี๋ยวเล่นพลล่มให้
ตุ๋ยตุดมัน
เอานู่นเล่น
ฮะเอ็งเล่นพลล่มเหรอ
ทำไมอะ
ไอ้เย็ดแม่กูก็เสือกเอามาเหี้ยผัดไฟเดอร์เนี่ย
อะไรไม่เป็นไร
New machine gun crew ready and waiting.
เดี๋ยวกลัวผัดไฟเดอร์มาสองคนเลย
เออจะเล่นอะไรก็เล่นไม่มีใครว่า อันเนี้ย ไม่เอา
ผัดไฟเดอร์สองคนน่าเล่นนะ
New universal carrier ready for use.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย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 เด้อช่วยด้วยเด้อกูกลับแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่สร้างให้มันใช้ชัดๆเลย
มันสร้างเข้าไปลึกกว่านี้ไม่ได้ มาแล้วเลย
โอ้โหนี่ไงโอ้มันมันจะวางรถหนามแล้วอยาอย่าให้มันวาง ฝั่งเรา
Our capture point. They're trying to take it.
โอ้ย section กูไว้ง่ายจัง วะ
Enemy got one of our squads.
สวยยืนให้ผัดไฟเดอร์ยิงไอ้สัตว์แม่
เฮ้ยดิมันมันใช้เอนี่เราอยู่เนี่ยมันใช้แท้งแถบเราอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเลยกูไม่น่าวางไปเลยสัตว์
ใช่ไง
โอ้ยโดนเอ็มซี ถอยก่อนถอยก่อนผัดไฟเดอร์ถอยก่อน
เต็มเลยเว้ย
An infantry section of Tommies has been trained.
โอ้ย
โอ้ย เอ็มพี
เอ๊ะ
ต้องเอามอท่ามาแล้ว อยากเติมคนก่อนเลยว่ะไอ้สัตว์จะเอามอท่า ขอมอท่าก่อนแล้วกันเหี้ยเดี๋ยวค่อยเติมคน
เลือกใครดีไม่ได้
A new infantry section is ready for battle.
นี่ไงแบบเราฆ่าตัวเองแล้วตอนนี้
รอก่อนรอก่อน รอคนก่อนแป๊บนึง
ไปอยู่เอ้ยแม่งครับคนขึ้นมาเห็นพอดี
เดี๋ยวเอามอท่าไปยิงเอ็มจีนะรอก่อนรอก่อน
เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาพอดี ถอยอะ
Good. Moving into combat now.
แม่งขน เอ็ม จี มาละ
Vehicle ready to go. A new platoon command post is being constructed.
โอ้โหชิน่าเกลียดชิบหายเลยเพื่อนเกเนตไม่ไหวเลย จะเจอกี่รอบก็ไม่เคยชินอะ
Advancing to contact.
เซ็งชิบหาย
The new platoon command post is ready.
แม่งเยอะ หกสัตว์ไอ้ที่อ่ะ
แต่นี่ต้องต้องกด retreat เลยมั้งโยกแม่งโยกหลงไม่เคยทันอะ
คิดว่ารีพีทออกหน่อยสัตว์เลย
ไม่ได้แม่งเมื่อกี้ไว้ไปหนึ่งด้วยแม่งเจอ rifle grenade เข้าไป อีกแล้วโอ้โหใช้ใช้เก่งไง rifle grenade เนี่ย
Receiving you loud and clear.
โอ้ดีนะฝั่งนู้นได้นะ
Upgrade done. Going now. Go! No stopping for him. Orders, give it all you got. Orders. A command post vehicle promotion is available. Enemy squad has us targeted. Go, go! Watch your oil pressure.
มอท่ามา มอท่า
Infantry squad trained and ready to go.
เจ็ดแม่ฝั่งนี้ก็มาไอ้สัตว์ฝั่งนู้นก็มามาเยอะอีกหาย มากันเยอะยังวะ
Drive! Give it some welly!
ขนมอท่ามาแล้ว
อ่า
Look, moving off now.
เดี๋ยวออกรถพยาบาลให้
Opening fire.
ไปจัดไป ขนมอท่ามาแล้วเอ็มจีมึงอยู่ไหน
Bloody shot at! You have all
ไปก่อนเที่ยวกลับไปเติมคนก่อน
Move! Have you passed your bloody driving test?
เดี๋ยวหาให้เอ้ย เอ็ม จี มารีที่ไปแล้ว แต่ไม่รู้นะอยู่ไหนตอนนี้กำลังมองหาอยู่
To position. Under fire from enemy bastards!
เอ้ยแคปเลยแคปเลย
เห็นก่อนอีก
Shooting at the target!
เอ็มจีเหรอ
ไม่ไม่ไม่คนคนธรรมดาเนี่ยทหาร
ต้องเอามอท่ามาด้วย
Ready to rock. Bugger the clutch. Go! Give it all you got. Away we go.
รถพยาบาลจอดตรงนี้นะ
Ready? Steady then.
เจ็บหน้าเฮ้ยไปเติมคนดีกว่าไอ้สัตว์
สโมกไหม อ่ะ
Where do you tickets, please?
เติมคนดีกว่าไอ้เหี้ย
Bugger the clutch. Go!
ยิงห้ายิงไป
เราจะเข้าไปไหม
ต้องยังรอก่อน เติมคนก่อนดีกว่า
Carrier ready to move off. A new engineer section is waiting for orders. And do try to get us there in one piece.
มันอ้อมมาทางนี้มันอ้อมมาทางนี้มันอ้อมมาทางธงมันอ้อมมาทางธงมันอ้อมมาทางธง
Gear stowed and ready to go.
โอเคโอ เค
Moving into combat now.
แม่มอท่ากูยิงไม่โดนสัตว์เอ้ย
Promotions for us, chaps.
กูโดนแทน
Left, pushing on now. Field recovery teams are ready to salvage vehicles.
เอ้าเหี้ยมอท่ากูตกได้ไงวะเนี่ย
ก็โดนมอท่ามันยิงไง
Orders coming in. It's a bit touch and go.
โอ้โหที่มอท่ามันตกใส่ เอ็ม
Vehicle moving.
จีโอ้
Firing at the infantry squad. Going now.
มอท่ามาสองตัวโอ้โห
New company command post being constructed.
แม่ไปโผล่ซึ่งหน้าไอ้สัตว์ไปโผล่ซึ่งหน้าเลยกูเหี้ยสู้ได้คือคนกูเยอะกว่า
The firepower of Piats and Bren guns will be available.
ฝากแคปธงหน่อยนะไปเอามอท่าเนี่ยสวยดิเหี้ย เอ็ม จี แม่งหันไปฝั่งนู้นโอ้ไม่สวยละไม่สวยแล้วไอ้เหี้ยไม่สวยแล้ว
We're on the move to a new spot.
บ้านพยาบาล
Time to roll. Be kind to the gearbox.
เจอสนามทั้งเจอสนามทั้งบ้านพยาบาล สัตว์เยอะชิบหาย
Universal carrier ready. Moving out. Carrier ready to move off.
คำถาม เราจะเข้าตรงตรงน้ำมันเมื่อ ไหร่
The company command post is finished and ready for use.
โอ้โหลืมเรื่อง เอ ที กันไปเลยแม่งเออ
เอทีกันเดี๋ยวออกมาแล้ว
ลืมวันนี้ลืมเอง แมนพาวไม่มีแล้วเอาไปออกคนล่มแล้วเห็นแม่งชอบเข้ามาเยอะ
Damned enemies trying to take a point from us.
เรียกมาแล้วเอทีกัน
เออว่ะแต่ว่ามันไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ไม่มีเงินไม่มีอะไรแล้ว
เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยเอที กันอ่ะ
Bren guns and P I D launchers can now be used by
เก็บ ได้เก็บไม่มีคนเก็บ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
many units.
นี่ไง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทหารขาไทเดอร์อะเห็นไหม
อ่าโอเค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 โอ้โหโอ้โห
เก็บแม่เหี้ย
ดูกัน
แม่งระเบิดที่อะไรเยอะชิบหายเลยสัตว์โอ้โอ้ ปืนสนาม
ถอยก่อนนะเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ขอถอยสักนิดนึง โอเคมาตรงนี้ โอเคเอ้ยขอบคุณมากแค่นี้เราก็ มีทีกันละเวลามันมาจะได้ไม่ต้องกลัวละ หาต่อไปเก็บปืนสนามยังไง
บอกมอท่ามาจะบอกดีกว่า ไหนปืนสนามมันอยู่ไหนวะ
ระยะเราไม่เท่านะมันออกมาเยอะด้วยไม่ต้องหรอกยิงสวนไปยิงสู้ไปเราก็น่าจะแพ้นะ โอ้ย
โอ้โหวิ่งผ่านไฟ แม่
Squad knocked out.
ปืนรถไฟมารถไฟมารถไฟมา
Go! No stopping for hitchhikers!
อืม
โอ้โหปืนสนามกูโดนไอ้สัตว์เอ้ยแม่เอ้ยมอท่ากูโดน
ขยับขยับไอทีหน่อย
ช่างแม่ง
Enemy threatening a capture point.
ช่างแม่งมอ ท่าแล้วกันกูออกปืนสนามแล้ว
Infantry squads will be getting more manpower.
Nice and steady.
Jerry has three hundred points remaining.
โอ้โหเชี่ยคนกูกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
We'll have that Bren gun. No time for a shot.
Moving on to new location.
ปืนสนามแม่งเยอะชิบหายเชี่ย
An infantry section of Tommies has been trained.
เอ็ม จี แม่งตั้งตั้งรั่วเลยเฮีย เอ็ม จี แม่ง
อืม
Suck on that, you infantry firing at us! Cheeky buggers!
ปืนสนามกูก็มาแล้วไอ้เหี้ย
Giving the buggers what for! We've been promoted! Splendid!
ว่าแล้ว
Orders! Watch out! Go, they're hitting our side! Watch your oil pressure! Receiving you loud and clear. Ready to bugger the clutch! Go!
An emplacement is being attacked.
ระเบิด
เจ็บแม่คนไม่เข้าข้าง
โอ้โห
กูปืนกูโดนไอ้เหี้ย
โอ้โห เว้ย โซดันมาโซดันมาทางนี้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 ยังไม่ติดปืนยังไม่ติดปืน
The job's finished.
คนกูหายไปหมดไอ้เหี้ย
โอ้ทางนู้นแม่งชนะยับเลยว่ะสบายละ
ฝั่งนี้ชนะยับฝั่งนี้แพ้ยับ
ก็อย่าทำให้แพ้สิ
Carrier ready to advancing to contact.
นี่มาเติมคนให้หมดก่อนเหี้ยมาเติมคนเติมคนเติมคน
Roger Wilco.
ผู้แดงไอ้เหี้ยกูรำคาญผู้แดงแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยผู้แดงไอ้สัตว์ว่าปืนสนามกูเมื่อไหร่จะมาปืนสนามกูมาแล้วไอ้เหี้ยปืนสนามกูมาแล้ว
มันดันมาจนยิงโดนรถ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 พยาบาลนะรู้เปล่าทำอะไรสักอย่างดิไม่งั้นเราจะแตกกันหมดเพราะว่าตอนเนี้ย
เนี่ยปืนสนามไปยิงมาแล้ว
Jerry infantry firing at us! Cheeky buggers! Down my enemy! Attacking enemy infantry!
We're losing a capture point.
ไอทีกัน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 
Pushing on now! Ready? Pushing on now!
นี่ปืนสนามแม่งตก
โอ้
Getting moving!
เนี่ยอังกฤษมาช่วย
Off we go. Find a gear, there's a good chap.
โอ้โห
ไม่มี เอ็ม จี ไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้วไม่มี เอ็ม จี กู
ไอ้
อืมเหี้ยแตกซะแตกไอ้เหี้ยรถไอ้เหี้ยน่าแตกเหี้ยแม่เหี้ยชิบหายสัตว์
เออ
Sherman Firefly complete.
ไอพีกันถอยก่อนไอพีกันไอพีกันถอยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
Gears, time to roll.
Flame mortars can be called to attack enemy structures.
อุตส่าห์เอาปืนสนามแม่งแตกได้คนหนึ่งไอ้เหี้ยรถถังมันก็มาเลยโอ้โหรถไอ้เหี้ยไอทีกันกูตกรถก็เก็บไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเก็บใหม่เอาออกมาใหม่เติมคนก่อน
ยิงเลยนะไอ้ที่ tank gun ตรงไอ้ tank trap ตรงนี้น่ะเราไม่ใช่แผนนี้นะไม่เอาแล้วนะเข็ดแล้ว
Roger Wilco.
นะ
ไอ้ที่ว่าทำ tank trap ให้ศัตรูใช้แต่ไม่เอาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยจะ ใช้เองอะดิ
The enemy are at two hundred points.
ก็
<laughs> ศัตรูแม่งเสือกเอาไป
บอกมันเกือบวาง tank trap แล้วนะเอาอย่างเงี้ย
ศัตรูแม่งเสือกใช้ด้วย
ก็ศัตรูใช้แล้วมันได้เปรียบเลยไงมัน cover เขียว
Loaded up and ready to move.
อ่าเฮ้ย
มี เอ็ม จี ป่ะน่ะ
ฮะ
เอาน้ำมันให้หน่อย
If they attack, the enemy will get their drubbing, thanks to our new anvil tactics.
เออ cap ดิ เอานี่ไงเหลือ rifleman สามตัวพอดี
ฝากฝากหน่อยเหี้ยแม่งกำลังเอาคนก่อนเหี้ยเหี้ยคนมาแล้วเฮ้ย เอ็ม จี ด้วยนี่หว่าเอา เอ็ม จี มาด้วยสัตว์
อะไรอะยิงไม่โดนนะดิอะไรอะโอ้ cap ไม่ได้ว่ะ
ทำไมวะ
ก็ทหารตายไง cap ไม่ได้ไอ้เนี่ยคนมีเยอะแยะไม่เอาไป cap กันนะ
ลองกด เอ็ม จี ก่อนดีมานี่
A demolitions team is ready to give support.
โอ้ยเชี่ยแม่งคนหายไปโคตรไว
A capture point is being overrun.
ปืนสนามปืนสนาม
ไอ้ปืนสนามใครว่าเหมือนของเราเลย
ของเรานี่แหละนี่แตก แม่กลับที่กลับให้ไวดิสัตว์แม่เอ้ยเหี้ย ไหนวะปืนสนามแม่งอยู่ไหนวะอ๋อนี่สองกระบอก
บ้านเวรนี่แม่ง โอ้โหเว้ย สนามแม่งยิงไม่หยุดเลย
อืมเหี้ยปืนลำคาญปืนสนามแม่งหายเลยสัตว์ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ นี่
Go ahead. Give it all you got.
ปืนสนามอยู่ไหนวะ อยู่นี่ใช่ไหม ยิงไป
โอ้แม่งตามมาตรงนี้เลย
อืมเย็ดแม่กูออกไอ้นี่มาแล้วไอ้สัตว์เย็ดแม่ปืนสนามเจอกัน ชิบหายเหี้ยแม่งชิบหายเย็ดแม่ กูไม่เล่นแล้วปืนสนามไอ้เหี้ย
The enemy are attacking an emplacement.
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาท่าถอยหลัง เปิดแมปให้หน่อยดิตรงเนี้ย เปิดแมปที่ตรงบ้านเซเวียมันให้หน่อย
โอ้โห แม่งเห็นรถพยาบาลเรา
เนี่ยวางให้แล้ววางล็อกเก็ตไปไอ้สัตว์
Flame mortar attack has been ordered.
ไม่ใช่ว่าไอ้เครื่องบินนี่มันยิงมันยิงแต่รถถัง
อ้าว เหี้ยข้างหลังรถพยาบาลแตก
แตกดิโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่
ว่าได้ไง
ว่ะสุดยอด
คนคนกูหายไปหมดเลยว่ะ หาย
มันเห็นไง กลับกลับกลับไปทำการก่อน
นะครับ ทิ้งใส่มันบ้าง
Emplacement under attack.
ไม่มีตังค์แล้ว
Ready to move.
ยิงใส่แม่งเลยเอ้ยยิงไปยิงไปลงมาสองพัน
Receiving you loud and clear.
คนมีคนไปแค่ คนไม่เหลือ
Sorry, but we're being bloody shot at!
ไม่เหลือคนแล้ว
We've no power from the engine! Oh, Christ, they're
One of our universal carriers has been destroyed.
Come on, move, you cast iron bitch! Move! Shut down, push! Move!
อ้าว
มอท่ามันอยู่ไหนสัตว์อ๋ออยู่นี่ปลาใส่ตรงนี้แม่งเลยสัตว์มึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ารถกูมาแล้วรถรถมอท่ารถมอท่ากูมาช่วยเกรงใจรถกูหน่อยนะ
Flame mortars can be called to attack enemy structures.
ไอ้เหี้ยปลา ใส่สัตว์ไอ้แม่ตายเหี้ยตายซะอ้าวไม่ตายเหี้ยแม่งเกือบตายปืนสนามข้างหลังตายเหี้ยปืนสนามตายเจ็ดสัตว์มาเหี้ยแม่งลงอีกทีนึงเหี้ยกูลงอีกทีนึงแม่ง
Flame mortar attack has been ordered.
rocket rocket ลงอีกทีนึง
Ready for on the move!
สั่งค้างอย่าอย่าหลุดนะไอ้เหี้ยค้างเนี่ย
Enemy causing trouble, trying to take one of our points. The enemy are weakening. They're down to a hundred points.
เหี้ยลงลงระเบิดลงระเบิดลงไอ้เหี้ยลงระเบิดไอ้สัตว์ลงระเบิดไอ้เหี้ยมอต้ามึงอยู่ไหนวะสัตว์มึงยิงกู
Churchill A V R E ready for work.
อ๋อปืนสนามเก็บปืนสนามกูเหรอแม่มึงเก็บปืนสนามกูเหรอสัตว์มานี่ฟูเจ็ตแปด rocket ยิงถอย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 เอ้าเหี้ยกดผิดไอ้เหี้ยช่างกู retreat เฉยโอ้เย่โอ้โน่กลับมาก่อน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 มีช่างไหม
มีช่างไหมอะไร
ช่างกูรี
ลืมไปหรือเปล่าอเมริกามันทำอะไร อ้าว
เออว่ะอเมริกาไม่ไงนี่ได้นี่ว่ะ
แล้วทำไมมันขึ้นว่า
เอ้ย
time ออกอะ
ใช่เหรอยังเล่นอยู่เนี่ย
ช่างอยู่
Take it steady.
ก็ช่างอเมริกา
ยังเล่นอยู่
ช่างอยู่ในรถไงไม่ต้องกลัวหรอก
Ready for instructions.
เห็นป้าเห็นเห็นช่างออกมาส้มปะ
Flame mortars can be called to attack enemy structures.
ออกมาซ่อมไง ทำไมปกติแล้วไงแต่เมื่อกี้มันไม่น่ามีอะไรมั้ง
ไม่แสดงว่ายังยังไม่หลุด เห็นปะ
เอ๊ะไม่มีอะไร
Heavy, it's a tank. We drive over and through things.
โอเค
เอ๊ะ
Get moving, this isn't a bloody hearse. Move this thing. Move us to that new position.
The enemy have seventy-five points left.
ไอ้เหี้ยนี่มา
Ticking over and ready. Infantry squad out of action. Under fire! Cheeky little blighters.
เย็ดแม่ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูกดกลับไม่ทันแน่ไอ้เหี้ย
Moving!
อืมกดกลับไม่ทันกูว่าแล้ว
Armour! Move this bloody thing!
Roger Wilco.
ตายแม่งตายอะไรกันหมด
เรียบร้อย
เออ
เครื่องบินไล่ไป
Flame mortar attack has been ordered.
Drive that way. Wait, let's be off.
รถกูเหี้ย
เครื่องบินยิงไล่เลยมันเอาเอทียิงไล่เลย
Wind her up. We're moving. Can we go?
แบงค์ดี สัตว์
มันมันยิงแต่รถถังไม่ใช่เหรอ
มันยิงคนด้วยไม่ใช่เหรอ
ไปฟังใครมาแล้วแต่ เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
The blasted Jerrys are down to only fifty points.
อะไรไงมัน ยิงรถถังน่ะเห็นปะ
ก็ดีแล้วถ้างั้นน่ะ
แค่ รถถัง
A forward position is being attacked.
คนมันไม่ยิง มันต้องเป็นของฝั่งเยอรมัน
มีรถพยาบาลไหม อ๋อเรียกเขาตั้งพยาบาลไว้อยู่นี่หว่า
ไม่มี
Armor ready. I say, that one scratched the paint. Come on, give it a bit of oomph.
โอ้ยอมแพ้แล้วครับ
Come on, move, you
น่าจะยอมแล้วมั้งเหลือแค่เนี้ย
เย็ดแม่เราชนะได้ไงวะ เหี้ย
ไอ้เชี่ยโซเวียตอย่างโหด
เฮ้ยฝั่งโน้นอ่ะ
เออ มันอยู่คนเดียวเลยสองสีอ่ะ
เฮ้ย
โคตรตึง